บทเรียนจากพระธรรมอพยพตอนที่ 8 นะครับ หัวข้อพันธสัญญาที่ภูเขาซีนายเนื้อหาอยู่ในพระธรรมอพยพบทที่ 19 และ 20 บทที่ 19 ได้อธิบายไว้บอกว่าพระเจ้าได้นำคนอิสราเอลนะฮะจากทะเลแดงที่ข้ามมาจากอียิปต์นะฮะตรงมาที่ภูเขาซีนายและก่อนที่จะไปรับพระบัญญัติของพระเจ้าที่ภูเขาซีนายนะฮะพระเจ้าให้คนอิสราเอลเตรียมตัวก่อนก็คือเตรียมใจให้สะอาดเตรียมร่างกายให้สะอาดก่อนที่จะไปเข้าเฝ้าพระเจ้าที่นั่นเพื่อรับพระบัญญัติที่นั่นตรงนี้ชี้ให้เราเห็นว่าการที่เราจะเข้าถึงพระเจ้าในใจเราต้องสะอาดคำว่าใจสะอาดเนี่ยหมายความว่าใจต้องไม่มีความชั่วใจต้องไม่มีความกังวลใจต้องไม่ผูกพันอยู่กับสิ่งอื่นใจเราต้องว่างใจเราต้องพร้อมที่จะให้พระเจ้าเติมเต็มดังนั้นการนมัสการพระเจ้าเราต้องเตรียมใจของเราให้พร้อมถ้าใจไม่พร้อมเราไปนั่งฟังเราไปนมัสการพระเจ้าก็ไปแต่ตัวเฉยๆใจไม่ไปมันไม่ได้ผลในขณะเดียวกันเขาไม่ได้เตรียมใจเท่านั้นเขาเตรียมร่างกายก็แสดงให้เห็นว่าร่างกายก็มีความสำคัญกายและใจแยกออกจากกันอย่างอิสระไม่ได้นะกายและใจมีความผูกพันกันดังนั้นถ้าร่างกายของเราเจ็บปวดถ้าร่างกายของเราทำอะไรบางอย่างสิ่งนั้นก็ส่งผลถึงใจหรือความคิดของเราดังนั้นในการเตรียมใจให้สะอาดจึงต้องเตรียมร่างกายของเราด้วย อาบน้ำใส่เสื้อผ้าพร้อมกับอยู่กิจกรรมอะไรบางอย่างที่รบกวนใจของเรานะฮะใจเราถึงจะพร้อมที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้านะครับในอพยพบทที่ 20 พูดถึงพระบัญญัติ 10 ประการนะฮะที่โมเสสเข้าไป รับจากพระเจ้ามาแล้วมาสอนคนอิสราเอลพระบัญญัติ 10 ประการเนี่ยถ้าเราดูให้ละเอียดเราก็จะเห็นว่า 4 ข้อแรกนะฮะให้เราดีกับพระเจ้าก็คือไม่ให้มีพระอื่นไม่สร้างรูปปั้นมากราบไหว้ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ออกนามพระเจ้าในทางที่ไม่ดีและระลึกถึงวันสะบาโตที่พระเจ้าตั้งไว้เป็นวันบริสุทธิ์ส่วนข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 10 ก็คือให้เกียรติบิดามารดาไม่ฆ่าคนไม่ล่วงประเวณีไม่ลักทรัพย์ไม่พูดเท็จและไม่โลภของของเพื่อนบ้านนะพวกนี้ก็คือบัญญัติให้เราดีต่อคนรอบข้าง ที่เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอันนี้คือสิ่งที่เราใช้เบ่งพระบัญญัติ10ประการและในขณะเดียวกันถ้าเราดูคำเริ่มต้นของบัญญัติพวกนี้เนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าบัญญัติส่วนมากใช้คำว่าอย่าหรือห้ามในภาษาไทยเนี่ยอ่านจะเห็นชัดเจนนะการใช้คำว่าอย่าหรือห้ามก็คือหมายถึงไม่ให้ทำสิ่งที่ชั่วหรือสิ่งที่ไม่ดีมีบัญญัติ2ข้อเท่านั้นที่ใช้คำว่าจงก็คือข้อที่4และข้อที่5จงระลึกถึงวันสะบาโตได้ถือเป็นวันบริสุทธิ์จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้านะอันนี้คือให้ทำสิ่งที่ดีดังนั้นสิ่งที่ชั่วนี่อันตรายมากสิ่งที่ชั่วต้องระวังเป็นพิเศษพระเจ้าก็เลยกำหนดไว้ชัดเจน ว่าอย่าทำอะไรส่วนสิ่งที่ดีเนี่ยมนุษย์โดยธรรมชาติดั้งเดิมที่พระเจ้าสร้างก็คือให้มีความดีเป็นพื้นฐานแล้วตามฉายาของพระเจ้าดังนั้นความดีจึงไม่มีการบังคับว่าเราจะต้องทำอะไรมากมายกำหนดเฉพาะสิ่งที่สำคัญเท่านั้นสิ่งที่สำคัญสองสิ่งนั้นก็คือ 1. พระเจ้าในฐานะพระผู้สร้างและ2พ่อแม่ที่เป็นผู้ให้กำเนิดดังนั้นพระผู้สร้างและพ่อแม่ที่ให้กำเนิดมีสถานะใกล้เคียงกันเลยก็คือพระเจ้าเป็นผู้สร้างพระเจ้ากำหนดวันสะบาโตนะพ่อแม่ก็ให้กำเนิดเราเราจึงต้องใช้คำว่าจงทำสิ่งที่ดีให้กับพระเจ้าและพ่อแม่นอกจากนี้แล้วนะฮะถ้าเราดู พระบัญญัติเหล่านี้นะฮะเราก็จะพบว่าในยุคหลังมีการโต้เถียงเรื่องพระบัญญัติโดยเฉพาะในยุคพระคัมภีร์ใหม่แต่มีการเขียนไว้นะฮะในจดหมายของเปาโลนะฮะรวมถึงในพระธรรมยากอบบทที่1ได้อธิบายไว้ชัดเจนก็คือพระบัญญัติเป็นกระจกที่ส่องให้เราเห็นถึงความผิดแม้พระบัญญัติจะเป็นแค่หลักการไม่มีชีวิตไม่มีความสามารถที่จะตัดสินใจมาช่วยเราอะไรหรอกแต่พระบัญญัติเหล่านั้นคือกฎเกณฑ์ของพระเจ้าที่สะท้อนให้เราเห็นว่าอะไรดีอะไรไม่ดีสิ่งเหล่านั้นจึงมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของเรานะฮะและนอกเหนือจากพระบัญญัติ10ประการแล้วถ้าเราอ่านดูเราก็จะพบว่ามีบัญญัติอื่นๆมากมายด้วยที่เขียนไว้บัญญัติการดำเนินชีวิตบัญญัติสุขภาพบัญญัติพิธีการต่างๆนะฮะนอกเหนือจากบัญญัติศีลธรรมที่เป็นบัญญัติ10ประการครับ คำถามที่เราต้องมาทำความเข้าใจเพื่อจะให้เราเข้าใจ พันธสัญญาตรงนี้ก็คือคำถามที่1การเตรียมตัวและการรับพระบัญญัติสำคัญอย่างไร เราจะเห็นการเตรียมตัวก็คือต้องเตรียมใจให้สะอาดถ้าใจไม่สะอาดก็ไม่สามารถที่จะรับคำสอนจากพระเจ้าได้ถ้าใจเรามีทุกอย่างเต็มหมดแล้วพระเจ้าก็ไม่อาจเติมอะไรได้ดังนั้นคนที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าคนนั้นใจต้องสะอาดก็คือใจต้องว่างเปล่าใจต้องไม่มีสิ่งอื่นใจต้องไม่ผูกพันกับสิ่งอื่นถ้าเรามาหาพระเจ้าในขณะที่ใจเราเต็มด้วยสิ่งอื่น กังวลถึงสิ่งอื่นพระเจ้าก็ไม่อาจเติมเต็มอะไรให้กับเราได้นะครับทำใจให้สะอาดเมื่อจะไปนมัสการพระเจ้าทิ้งสิ่งอื่นเอาไว้จริงๆนะและถ้าสิ่งนั้นเกี่ยวกับร่างกายก็ต้องเอาใจใส่ร่างกายอีกให้ร่างกายเราสะอาดให้ร่างกายเราปราศจากสิ่งอื่นที่จะรบกวนร่างกายนะมันถึงจะทำให้จิตใจว่างและสะอาดได้จริงนะครับ การรับพระบัญญัติมีความสำคัญอย่างไรก่อนที่คนอิสราเอลจะไปคานาอานจะไปปกครองแผ่นดินคานาอานเขาจะต้องมีบัญญัติหรือกฎเกณฑ์ของพระเจ้ามิฉะนั้นเขาก็จะไปปกครองเหมือนคนอียิปต์ปกครองแผ่นดินอียิปต์อีกนะฮะก็คือบังคับคนอื่นเป็นทาสใช้ความชั่วเป็นเครื่องมือในการปกครองคนอีกนะดังนั้นเพื่อจะให้คนอิสราเอลมีพื้นฐานชีวิตที่ดีก่อนที่จะเข้าสู่คานาอานพระเจ้าจึงให้เขารับพระบัญญัติก่อนโดยชำระใจให้สะอาดและรับพระบัญญัติเข้ามาในชีวิตจริงแล้วค่อยไปสู่คานาอานอันนี้คือเหตุผลของการรับพระบัญญัติที่ภูเขาซีนาย ทุกวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะการที่เราจะปกครองคนเราจะใช้คนเราก็ต้องปรับทัศนคติของเขาเราก็ต้องใส่คำสอนใส่กฎเกณฑ์ใส่ค่านิยมธรรมเนียมประเพณีในองค์กรของเราเข้าไปให้กับพนักงานใหม่เขาจึงจะพร้อมที่จะทำงานตามเป้าหมายตามความต้องการของเราถ้าเราเอาเขามาสอนโดยที่ไม่ได้ชี้แจงอะไรไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปในความนึกคิดให้เขาเข้าใจเขาก็จะทำอะไรนอกลู่นอกทางไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ อันนี้คือเหตุผลที่ต้องมีพระบัญญัติหรือความสำคัญของการให้พระบัญญัติก่อนที่จะเข้าไปที่คานาอานนะฮะคำถามที่2ก็คือพระสัญญาที่ว่าพวกเขาจะเป็นประชากรของเราและเราจะเป็นพระเจ้าของเขานี่มีความหมายต่อเราอย่างไรนะฮะก็คือพระเจ้าบอกแล้วบอกว่าคนอิสราเอลจะเป็นพลไพร่ของพระองค์และพระองค์จะเป็นพระเจ้าของพวกเขานะฮะตรงนี้บ่งบอกถึงการเป็นเจ้าของกันและกันหรือการเป็นของกันและกันพระเจ้าต้องเป็นของเราเราก็ต้องเป็นของพระเจ้านะฮะความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาก็เช่นเดียวกันนะฮะต้องเป็นของกันและกันไม่ใช่มามีความสัมพันธ์โดยไม่ได้เป็นของกันและกันหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นของอีกฝ่ายหนึ่งแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้เป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้มีความสำคัญต่อความรักความสัมพันธ์ในระยะยาวนะฮะที่มั่นคงตลอดไปครับ คำถามที่3ก็คือเราจะทำตามพระบัญญัติได้อย่างไร ในพระธรรมสุภาษิตบทที่4ข้อ23บอกว่ามนุษย์ทำทุกอย่างด้วยใจใจก็คือความคิดที่เป็นความปรารถนาความต้องการ สิ่งนั้นก็คือใจดังนั้นเราทำอะไรทุกอย่างด้วยใจของเราเองทุกอย่างถ้าทำด้วยใจแล้วมันก็จะได้ผลถ้าไม่ได้ทำด้วยใจก็จะไม่ได้ผลดังนั้นในเฉลยธรรมบัญญัติซึ่งเป็นคัมภีร์เล่มสุดท้ายของโมเสสบอกว่าให้รับพระเจ้าสุดใจสุดจิตสุดความคิดสุดกำลังทุกอย่างให้เริ่มด้วยใจต้องมีใจก่อนมันถึงจะทำได้ดังนั้นการที่จะประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนมันต้องมีใจเป็นอันดับแรกสิ่งนั้นต้องถูกปลูกฝังไว้ในใจเราต้องมีใจรักมีใจชอบมีใจปรารถนามันจึงจะทำได้ เพียงแค่ความรู้ความเข้าใจในระดับสติปัญญามันไม่มีอำนาจทำให้เราทำได้ครับคำถามที่4ก็คือจะตอบคำถามที่ว่าหลังจากกางเขนแล้วพระบัญญัติถูกยกเลิกอย่างไร หลายคนพอมาอ่านถึงพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ก็ไปตีความเป็นหลักการใหม่บอกว่าพระบัญญัติในพระคัมภีร์เดิมถูกยกเลิกไปแล้วเรารู้ได้ไงว่ายกเลิกไม่ยกเลิกคำถามที่1ที่เราต้องมาดูก็คือเรื่องการตายของอานาเนียกับซาฟิราในพระธรรมกิจการหลังจากพระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้วนะฮะผู้เชื่อพระเยซูรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวเขาเอาทุกอย่างมาเป็นของกลางแต่อานาเนียกับซาฟิราขายที่ดินแล้ว ไม่ได้มาทำตามนั้นนะฮะมาโกหกและสุดท้ายสองคนนี้ก็เสียชีวิตหลายๆคนบอกว่าอ๋อในพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่มีแต่พระคุณไม่มีพระบัญญัติไม่มีการลงโทษแล้วถ้าอย่างนั้นทำไมอานาเนียกับซาฟิราต้องตายที่นั่นนะ เขาตายก็แสดงว่าบัญญัติเกี่ยวกับความดีความชั่วยังคงอยู่ ถ้าบอกว่าบัญญัติยกเลิกไปแล้วทำอะไรไม่ผิดแล้วพระเจ้าอภัยทุกอย่างอานาเนียกับสัฟฟีราต้องไม่ตายสิใช่ไหมครับ ในพระธรรมวิวรณ์โดยเฉพาะวิวรณ์บทที่ 12 ข้อ 17 และบทที่ 14 ข้อที่ 12 กล่าวถึงธรรมิกชนหรือวิสุทธิชนในวาระสุดท้ายบอกว่าคนเหล่านั้นประพฤติตามพระบัญญัติของพระเจ้านะฮะและวิวรณ์นี่ไม่ใช่จดหมายที่แต่ละคนเขียนตามใจคิดนะเป็นนิมิตที่มาจากพระเจ้าให้ยอห์นเขียนตรงนี้ชี้ให้เห็นว่าบัญญัติของพระเจ้าโดยเฉพาะบัญญัติด้านศีลธรรมยังคงอยู่ชั่วนิรันดร์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับบัญญัติที่เปลี่ยนก็คือบัญญัติด้านพิธีกรรมเกี่ยวกับการไถ่บาปก่อนพระคริสต์มาสิ้นพระชนและหลังพระคริสต์สิ้นพระชนเท่านั้นพวกนี้เท่านั้นที่เปลี่ยนนะครับในพระคัมภีร์กล่าวไว้ว่าพระเจ้าไม่เคยผิดพลาดพระเจ้าไม่ต้องกลับใจเพราะพระองค์ไม่เคยทำอะไรผิดพลาดสิ่งเหล่านี้คือความจริงที่อยู่ในพระคัมภีร์ดังนั้นถ้าพระเจ้าให้พระบัญญัติมาแล้วผิดใช้ไม่ได้ยกเลิกไปก็ให้วิธีใหม่ก็แสดงว่าพระเจ้าทำอะไรผิดพลาดเลยสิใช่ไหมครับดังนั้นสิ่งที่พระเจ้าทำในอดีตไม่ผิดพลาดบัญญัติก็เช่นเดียวกันคงอยู่ตลอดไปครับ ในพระธรรมโรมบทที่6ข้อ23บอกว่าค่าจ้างของบาปคือความตายอันนี้คือเหตุผลที่พระคริสต์ต้องสิ้นพระชนบนไม้กางเขนดังนั้นบาปเกิดจากการทำผิดธรรมบัญญัติในจดหมายของยอห์นเขียนไว้นั้นดังนั้นถ้าบัญญัติยกเลิกก็เท่ากับไม่มีบาปแล้วฮะพระคริสต์จำเป็นต้องสิ้นพระชนไหมก็ไม่จำเป็นต้องสิ้นพระชนพระคริสต์ต้องสิ้นพระชนก็บ่งบอกให้เห็นว่าบาปที่เกิดจากการทำผิดธรรมบัญญัติพวกนั้นคงอยู่และบัญญัติพวกนั้นอยู่ตลอดไปชั่วนิรันดร์ บัญญัติด้านศีลธรรมเป็นมาตรฐานการปกครองในสวรรค์และเป็นรากฐานการปกครองของกฎหมายต่างๆกฎหมายแพ่งกฎหมายอาญาของมนุษย์ในทุกประเทศนะฮะอิงกับบัญญัติศีลธรรมโดยเฉพาะบัญญัติ10ประการพวกนี้ทั้งนั้น ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่มีการยกเลิกไม่มีการเปลี่ยน นะครับพระบัญญัติคือโกแห่งชีวิตพระบัญญัติบ่งบอกถึงการมีอารยธรรมในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่4ได้กล่าวไว้อย่างนั้นนะฮะว่าคนที่มีธรรมบัญญัติและอยู่ธรรมบัญญัติจะเป็นชนชาติที่มีสติปัญญาและในพระธรรมสดุดีมีบทเพลงสดุดีหลายบทได้กล่าวไว้บอกว่าธรรมบัญญัติของพระเจ้านั่นแหละให้สติปัญญาให้ชีวิตที่ดีให้กับคนที่อยู่กับธรรมบัญญัติและใคร่ครวญธรรมบัญญัติทั้งกลางวันและกลางคืนขอให้เราใส่ใจธรรมบัญญัตินะเพราะว่าบัญญัติไม่ได้มีเฉพาะบัญญัติศีลธรรมที่เป็นบัญญัติ10ประการเท่านั้นแต่มีบัญญัติอื่นๆอย่างเช่นบัญญัติเรื่องสุขภาพบัญญัติเกี่ยวกับการทำมาหากินอาชีพการเกษตรอะไรสารพัดที่ถูกเขียนไว้ถ้าเราอ่านแล้วดำเนินชีวิตตามเราย่อมจะมีชีวิตที่ดีได้แต่ถ้าเรามีอคติต่อบัญญัติพวกนี้เราไม่ได้อ่านเราก็ไม่ได้รับสติปัญญาจากบัญญัติพวกนี้ จงใส่ใจกับบัญญัติที่พระเจ้าประทานให้แล้วเราจะมีชีวิตที่ดีได้ครับ